มาครับผม โดดสุดท้ายของสายบีในค่ำคืนวันนี้ครับผม โดดสุดท้ายแล้วนะครับทำกันให้ดีที่สุดนะกับเกาะสวรรค์ครับพร้อมแล้วเราไปบูย่ากันครับพ่อ มาเชียร์ซาเวตเนอะ บอกมาเชียร์ซาเวตหน่อย เอาแล้วลุงบอกได้เลยว่ามีทัพแล้วครับผมอย่าบอกนะว่าตรงนี้สี่ตี้อะ อยู่แถวนี้สี่ตี้เลย เอาแล้ว S2K ครับตรงนี้เอาสิครับผมยังไง TDC เอายังไงราชนีโดนเคาะมาจากด้านบนแล้วครับตรงนี้เชฟหมูออกมายังไงแมวดำเอาเลยครับ TDC ตรงนี้ราชนีโดนเคาะมาแล้ว S2K ด้านในก็มีเหมือนกันแล้วครับผมเอาดิครับผมแล้วเรียลลิตี้ครับตรงนี้หาย2เลยโดนเคาะเข้าไปครับทีเดียวหายไปอีกหนึ่งครับเหลือกูเรียวกับโอเวอร์เรียว เสียงหายเสียงใครเสียงเราเหรอ เสียงเราหายเหรอ เรียลลิตี้หายไป2ครับตรงนี้ร้านเฮาเก็บเรียลลิตี้มาได้ครับผม2อีลิมจากเบสิกเอาดิครับตรงนี้ว่ายังไงร้านเฮาแดนออกมาแล้วเบบี้จีคอเข้าไปจีคอเข้าไปจีกดเข้าไปจีแล้วเก็บเรียลลิตี้มาได้แล้วเรียลลิตี้ตรงนี้เรียลลิตี้ตรงนี้หายไปหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือโอเวอร์เรียวคนเดียว แล้วตรงนี้ MJN Junior ครับตรงนี้มาแล้วครับผม MJN ไปเก็บมาได้1อีลิมจากน้องปูน เอาสิครับผมตรงนี้ TDC หาย2เลยครับงามใจแล้วครับตรงนี้โดดไม่สวยแล้วครับสำหรับ TDC แล้วเหลือฟาวิทกับราชินี2คนเท่านั้น เอาเลยครับตรงนี้แล้วครับตรงนี้หายไปหนึ่งครับ S2K ไปเคาะมาได้ครับผม TDC หายไปหนึ่งเดอะกอตรงนี้เปิดอีริมแรกให้กับS2K มาได้แล้วครับผมตรงนี้ส่งอีริมจากปลาเผาแล้วก็เดอะกอตครับ ปองขอบัวดีพี่เต้ยค่ะ เกมนี้ครับถ้าเกมนี้ป่องที่หนึ่งเดี๋ยวให้กิน อะไรนะ <laughs> อะไรนะพี่เบียร์ มันจะไหวหรือ ร้านเฮาส์สู้ TLC ตรงนี้ยังไงดีแล้วฟาวิสโดนเห็นแล้วครับผมตรงนี้ยังไงแล้วโดนเคาะมาฟาวิสแดนออกมาแล้วใต้บอลปิดไปก่อนแล้วครับตรงนี้ TLC ยังไงแล้วโดนเคาะมาครับตรงนี้อาแล้ว MJN มาเคาะไปแล้วสับออกจากเกมไปเลยแล้วครับ TLC งานเข้าแล้วเหลือคนเดียว บอยสู้ๆขอบคุณน้องไอซ์ค่ะ เอาเลยครับกระป๋องตรงนี้อยู่กันครบนะจ๊ะ แล้ว S2K ครับไปเก็บ TTC มาได้แล้ว TTC ชุบกลับมาได้หนึ่งครับผมตรงนี้ S2K มาได้อีกครับตรงนี้3อีริม โรบินครับเซฟนะตรงนี้โดนเขา2อีริมแล้วปลาเผาอีกหนึ่งครับผม ถ้ายาหยีที่หนึ่งเกมนี้เดี๋ยวน้ำฝนเต้นบ้านลองกองแกงให้ดู S2K โดนเคาะมาครับตรงนี้เอาแล้วปลาเผาหายไปหนึ่งแล้วครับผมโดนเคาะมาเหมือนกันแล้วครับตรงนี้ว่ายังไงโดนเคาะเข้ามาโรบินตามมาเซฟไปทีเซฟตรงนี้เราเคาะคืนมาได้ปลาเผาเคาะมาได้ทีเขาเก็บไปหนึ่งครับตรงนี้เราเก็บ BKL ไปได้แล้ว BKL ตรงนี้ BKL ตรงนี้หายไปหนึ่งแล้วโดนเคาะเข้ามาทางเวทเคาะเข้ามาได้หนึ่งครับตรงนี้ S2K BKL หายไปเจนมาแล้วหรือ S2K จบเลย โอ้โห S2K กับ TDC จบไปด้วยแล้วครับตรงนี้หายไป2ทีม S2K จบไปครับตรงนี้ได้มา4อีริมนะครับผม มาดูพี่ยาหยีกันบ้างครับตรงนี้น้องแดนโดนเคาะมาแล้วเห็นแล้วเคาะด้านบนเราให้ไป100ครับตรงนี้หัวแดงๆ เคาะเข้าไปเคาะเข้าไปแล้วอัดระเบิดเข้าไปครับตรงนี้อัดระเบิดเข้าไปอีกทีครับตรงนี้กิ้วกิ้วว่ายังไงเจ้าแดงครับอยู่ครับพี่ยาหยีตรงนี้ครับก็อยู่เอาแล้วครับโนเนไปเคาะมาได้แล้วเข้าไปอีกทีหนึ่ง เข้าไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้แล้วดูยังไงกิ้ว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 เห็นกิ้วกิ้วเห็นกิ้วกิ้วเห็นแล้วใต้บอลปิดมาก่อนครับตรงนี้เอายังไงจะเข้าเลยหรือเปล่าแล้วเขาจะดีหนีเขาจะดีหนีแล้วเขาจะดีหนีแล้วปาระเบิดแล้วบอลระเบิดละลายน้ำแข็งไปก่อนเห็นแล้วเคาะเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงพี่ยาหยีตรงนี้พี่ยาหยีตรงนี้ม้วนกันอยู่แล้วครับแล้วมันโดดสุดท้ายแล้วครับผมต้องแก้มือกันหน่อยเข้าผิดไปได้แล้วครับผม โซโซมีปองชนะอย่าพาไปเล่นน้ำที่บ่อจระเข้โอ้โหแต่ละอย่างของพี่เบียร์นี่น่าไปน่าทำเหลือเกิน ขอดูแบบสงบเสงี่ยมใจเย็นๆเอาแล้วครับตรงนี้พี่ยาหยีคอเข้าไปครับตรงนี้ยาหยีคอเข้าไปจริงแล้วโดนออกมาตรงนี้ม้วนออกมายังไงแล้วโดนเคาะหลังนะครับตรงนี้อัดระเบิดเข้ามาครับตรงนี้เอายังไงดีพี่ยาหยีม้วนออกมาพี่ยาหยีม้วนออกมาแล้วโดนเคาะระเบิดเข้าไปทีครับตรงนี้แล้วโดนเคาะเข้าไปโดนเคาะเข้าไปยังไงตรงนี้แล้วแดนออกมาแดนออกมาแล้วพี่ยาหยีหายไปหนึ่งครับตรงนี้ BBG มาเจอกับพี่ยาหยีแล้วเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้ BBG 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 ไว้ยังไงแล้วหายไปหนึ่งแล้วหายสองเลยครับตรงนี้ทาเกเอ็นดาวลงไปครับผมเอาดีครับพี่ยาหยีเคาะมาได้แล้วขนมหวานไปแล้วครับตรงนี้ง่วงเข้ามาก่อนง่วงบอกว่าผมขอไปชุบก่อนแล้วกันครับตรงนี้ขนมหวานดีออกมาได้มา2อีริมแล้วชุบเพื่อนกลับมาได้ครับตรงนี้ BBG ครับผม3อีริม อันโมเก็บมาได้หนึ่งครับง่วงได้มา2อีริมครับตรงนี้เหลือขนมหวานแล้วตรงนี้ง่วงง่วงอยู่ด้านนอกคนเดียวแล้วครับผม แต่ละอย่างเนาะ พี่เบียร์ครับแต่ละอย่าง เอาดีครับผมตรงนี้ TDC กลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับกระป๋องตรงนี้ยังอยู่นะ BBG 3 elim ครับผมบิ๊กแบร์ตรงนี้ยังอยู่กันครบแล้วเรียลิตี้ยังชุบไม่ได้นะครับผมตรงนี้ MJ จูเนียครับ2 elim จากตูนแล้วก็บิ๊กนะครับผม AZ ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ร้านเท้าครับตรงนี้3 elim ครับผมนะเบสิก2แล้วก็เบบี้จีอีก1เอาดีครับตรงนี้วงจะมาจบที่เดิมหรือเปล่าแล้ว BKL ครับอยู่บนตามมาโดนเคาะเข้ามาครับตรงนี้บิ๊กแบร์พี่เก็บมาได้แล้ว BKL ให้คืนเหมือนกันเจ้าของตรงนี้เคาะเข้าไปแล้วเก็บมีใหญ่มาได้เหมือนกัน เอาสิครับผม BKL ตรงนี้5 elim แล้วครับผมบิ๊กแบร์ว่ายังไงบิ๊กแบร์ตรงนี้ออกมาก่อนแล้วไคอาร์ตตรงนี้อยู่คนเดียวครับเคนออกมาแล้วที่ไคอาร์ตไว้ไคอาร์ตแดดออกมาแดดออกมาแล้วเคาะเข้าไปตรงนี้เจอ2คนไคอาร์ตม้วนอยู่แล้วเจอเคาะหลังมาเคาะเข้าไปอีกเคาะไปใจบอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ม้วนอยู่แล้วโดนแดดออกมาครับโดนเคาะเข้าไปครับตรงนี้อาเชเก็บมาได้บิ๊กแบร์หายไป2เลยครับตรงนี้ เอาสิครับผมแล้ว BKL หาย2ครับผมตรงนี้เสีย2เหลือซันเวกับราเจน เราแต้เองครับลุงรู้แล้วลุงรู้แล้วพี่ยายีตรงนี้ได้จากกิ้วกิ้วมา2 elim นะครับผมนะ BKL ครับตรงนี้เหลือได้มา6 elim ครับผมลาดเฮาครับตรงนี้3 elim ครับจากเบสิก1แล้วก็เบบี้จีอีก1ครับรีไทม์แล้วก็เจ้าแม็กครับผมเอแซนครับตรงนี้ค่อยๆดันกันเข้ามา เอาละครับตรงนี้แล้ววงมันเกือบจะ กลับไปที่เดิมแล้วครับตรงนี้ วงมันเกือบจะกลับไปที่เดิมนะ สิครับผม MJN Junior ตรงนี้2 elim แล้วออกมาแล้วครับผมแล้วเรียลิตี้ครับตรงนี้กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้วครับผมนะ วงมันแรงด้วยบิ๊กแบร์กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับผม BBG ครับ5 elim ตรงนี้กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิม ร้านเฮามีทุเรียนเป็นเดิมพันใช่ เดี๋ยว พี่พลอยเขาจะแจกทุเรียน ขอบคุณของขวัญจากยายๆด้วยนะ ต้องให้รางวัลหน่อยเนาะ ฟองครับตรงนี้อยู่กันครบตีเหมือนเดิมแล้ววงมันเหมือนจะมาที่เดิมในโดดที่แล้วด้วย ELC ครับตรงนี้ ELC ตรงนี้จะเจอกับพี่ยาหยีหรือเปล่า ELC จะเจอกับพี่ยาหยีหรือเปล่าแล้วเคาะไปก่อนครับนี่แม่แล้วเคาะไปดีเคาะไปดีแล้วมันติดไอวอลแล้วครับผมเบบี้ชีครับตรงนี้ไปเก็บร้านเท้าเรียลิตี้มาแล้วเรียลิตี้หาย3เลยครับตรงนี้ร้านเท้าไปเคาะมาได้เพิ่มอีริมมาตรงนี้2 4 5 elim ไปแล้ว เอาสิครับผมค่อยๆดูกันเข้าไป ELC ครับตรงนี้ค่อยๆดันเข้าวงมาเรื่อยๆครับผมเอาดีครับผมตรงนี้กระป๋องบอกว่าผมไม่รีบครับผมมารอแล้ว BBG ครับตรงนี้เอาแล้วครับแล้ว BBG กับ TDC มีโอกาสที่จะเจอกันแล้วนั่นแหละครับผม TDC หายไปก่อนครับจะพอเคาะมาได้ครับตรงนี้ยังไงเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะแล้วเคาะโดนเคาะเข้าไปเคาะไปเดียวมาดำโดนเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้ว่ายังไงเราโดนเคาะหลังเข้ามาครับตรงนี้พาวิตามเข้ามาราชินีจะยังไงแล้วตรงนี้แมวดำโดนเคาะมาแล้วเอาแล้วครับแล้วพีแคโดนเคาะเก็บคืนไปเหมือนกันแล้วทุบเพื่อนได้อยู่ BBG เห็นหรือเปล่า BBG เห็นหรือเปล่าแล้วตรงนี้คันโมดาวลงไปครับตรงนี้ง่วง แล้วขึ้นรถมาก่อนแล้วครับตรงนี้ BBG หายไป1มาช้าแต่ได้3 ถ้าได้ Booyah จะพาไปดูลาบูบูไปด้วยบัวลอย มาลุ้นว่าจะได้หน้าข่าวไหม ไปด้วยลุงไปด้วย แล้วเรียลิตี้ตรงนี้ยังวิกฤตอยู่ครับได้แค่มา2 elim นะ MJN Junior ตรงนี้มาแล้วครับผม AZ ตรงนี้ก็เช่นกันครับตรงนี้ไปรอกันแล้วที่เก่าเวลาเดิมกันแล้วครับ ที่เก่าเวลาเดิมกันอีกแล้วเอาแล้วร้านเขามาแล้วครับตรงนี้ MJ Junior ตรงนี้ยังไงแล้วพี่ยาหยีเจอแล้วครับตรงนี้กิ้วกิ้ว3 elim ครับตรงนี้เอานะครับแล้วแดงเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาตรงนี้ยังไงพี่ยาหยีม้วนหลังอยู่ครับกิ้วกิ้วยังไงดีช่วยแดนหน่อยไหมตรงนี้ด้านหลังแล้วโนเนมโดนมาโดนเคาะมาโนเนมเคาะเข้าไปทีมติดแล้วอยู่ครับตรงนี้ล้วงออกมาก่อนเอายังไงดีกิ้ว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 ตรงนี้แล้ววงมันแรงวงมันแรงพี่ยาหยีต้องเข้าวงก่อนแล้วครับผมตรงนี้ ลาบูบูเป็นเปอร์ปอลิโอนะ มันเป็นยังไงอะปอลิโอ เอา BKL กลับมาได้ครบที่ครับตรงนี้ BKL 7 elim ลานเขาครับตรงนี้5 elim ยังอยู่กันครบแล้วครับผม AZ ครับตรงนี้ค่อยๆดันกันเข้ามาในเรื่องวงมันหนีแล้วครับเอาแล้ว MJN Junior ครับตรงนี้มาแล้วครับผมตรงนี้มาดูว่า MJN Junior จะคว้า Booyah ที่3ได้หรือเปล่าเอาดิครับผมตรงนี้แล้วเรียลิตี้ครับเหลือคนเดียวยังทุบไม่ได้บิ๊กแบร์ครับตรงนี้3 elim จากหมีใหญ่2แล้วก็ไคอัสอีก1เอาสิครับผมตรงนี้ BBG ครับกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิม5 elim นะครับผมตรงนี้ง่วง3กันโม1อาเคอีก1ครับผมแล้วตรงนี้กระป๋องครับยังไม่มี elim แต่ยังอยู่กันครบแล้ว TLC ครับตรงนี้หาย1ราชนีดาลงไปแล้วเจ้าเชฟกลับมาได้ครับผมตรงนี้ว่ายังไงวงมันแรงแล้ว TLC จะเข้าวงทันหรือเปล่า หัวโตก้นรีบเหรอ ไม่เข้าวงระวังเป็นแบบพวกผมนะ วงมันแรงนะตรงเนี้ยเอาละครับกระป๋องค่อยๆดันกันเข้ามาเรื่อยๆครับ BBG ตรงนี้มาแล้วบิ๊กแบร์ก็เช่นกันครับผมตรงนี้ค่อยๆดันเข้ามาแล้วเรียลิตี้ชุบกลับมาได้2คน แล้วตรงนี้กูเรียวโดนเคาะมานะครับแล้วดาวลงไปครับค็อกเทลให้มาได้ครับ elim แรกจากกระป๋อง เอาดิครับผมตรงนี้จะซ้ำออกจากเกมหรือเปล่าเคาะเข้าไปอีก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 ครับตรงนี้เอาเลยครับจ่อเข้าไปครับตรงนี้แล้วเก็บมาได้ elim แรกเก็บเรียลิตี้มาได้ครับผมเรียลิตี้ตรงนี้หาย2เหลือ2คนแล้วทีเดียวจะไหวหรือเปล่าวงมันแรงนะครับผม MJN Junior ตรงนี้เห็นยังไงแล้วเปิดหรือเปล่าครับลาเต้ตรงนี้ค้ำให้อยู่แล้วครับผมด้านบนตรงนี้แล้วจะเจอซ้ายหรือขวาหรือเปล่าแล้วเอแซนหาย3เลยเลยครับเหลือชาบูเก็บมาได้เหมือนกันแล้วนี้ขอไปได้ครับผมพอเข้าไปเดียวเหลือล้านเฮาได้นี่โอ้โหล้านเฮาครับตรงนี้หาย3แล้วเหลือเบสิกคนเดียวเบสิกเหลือเอเซไปเลย
Double kill.
โอ้แล้วเหมือนจะไม่เห็นแล้วครับผมเอเซ เหมือนเอเซจะไม่เห็นคนสุดท้ายของร้านเฮาแล้วครับ แล้วจบเลยครับเอเซตรงนี้ โอ้ เบสิกเขาหลบอยู่แล้วครับผม โอ้มันไม่เห็นคนสุดท้ายแล้วบิ๊กแบร์ไปรื้อ TLC มาได้แล้วครับผมแล้ว TLC จบเลย โอ้ เอาละบีคอเข้าไปครับตรงนี้ BBG เคาะมาได้แล้วครับผม ไม่ได้ทำใจเลยยายบอก เอาเลยครับ BBG ว่ายังไงล่ะครับตรงนี้แล้วตรงนี้24คนแล้วครับผมกระป๋องยังไงเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปครับตรงนี้เราเจอกับ BBG เคาะเข้าไปทีเรายิงรถทิ้งก่อนยิงรถทิ้งก่อนครับตรงนี้ของพี่เกมเราโดนเจาะเข้ามาครับ BBG ว่ายังไงขนมหวานตรงนี้ปีเคาะปีเคาะเข้ามาใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ง่วงช่วยหน่อยขันโมตรงนี้ครับหลังให้อยู่ครับตาเคว่ายังไงตาเคตรงนี้เกตรงนี้เอาละคันโมเคาะหลังมาเหมือนกันละเคาะเข้าไปทีเคาะเข้าไปดีครับตรงนี้แล้ว MJ จูเนียร์ไปเก็บบิ๊กแบร์จบไป โอ้โห แล้วบิ๊กแบร์จบไปครับผมตรงนี้แล้ว BBG เสียขนมมาหนึ่งทุกกลับได้อยู่ยังไง MJ Junior ตรงนี้ไปเสียบูมมาด้วยแล้วเหลือ3คนตรงนี้ MJ Junior โอกาสที่จะคว้า Booyah มีหรือเปล่าแล้วพี่ยาหยีจบด้วยโอ้ ตรงนี้เอาดิครับแล้ว BKL ตรงนี้มาชุบได้ด้วยร้านค้าตรงนี้เหลือเบสิกคนเดียว MJ Junior ตรงนี้เหลือ3คนแล้วครับเดียริตี้เหลือ1 BBG ครับตรงนี้เสียขนมไป ตรงนี้ยังไงกระป๋องได้มา2 elim ครับตรงนี้ลูก้า1แล้วก็ค็อกเทลอีก1ครับผมแล้ว BBG ครับตรงนี้ไปแล้วครับบึ้นบึ้นไปแล้วบึ้นบึ้นไปแล้วแล้ววงนี้16คนวงนี้16คนแล้วครับ MJN Junior ค่อยๆดันเข้ามาร้านเฮาเหลือคนเดียวแล้ว BKL ชุบกลับมาได้ตรงนี้10 elim จาก BKL แล้วครับผมยังไงดีครับตรงนี้พอเข้าไปแล้วซาเวทเห็นนะครับตรงนี้ BBG จะเข้ายังไง BBG จะเข้ายังไงครับตรงนี้ง่วงง่วงแล้วคาเคโดนเคาะมาแล้วใต้วอลปิดไปก่อนแล้วครับตรงนี้มองนอนพาไอ้วอลปิดมาด้านหลังครับตรงนี้ว่ายังไงทีเดียวบอกว่ายิงไปก่อนเคาะเข้าไปครับตรงนี้โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณอีกครับแล้วตรงนี้กระป๋องเสียลูก้าไปแล้วโดนเคาะมาตรงนี้ยังไงแล้วใต้วอลปิดไปก่อนแล้วเสียไปหนึ่งครับตรงนี้ดังโง่ดังโง่ดังโง่ว่ายังไงแล้วหลบมาก่อนแล้วครับกระป๋องตรงนี้บีป๋องเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปยังไงดีตรงนี้กระป๋องเสียไปหนึ่งเอาดิครับผมเจ็บครับกันมาเหลือเกินแล้ว MJN Junior ตรงนี้เหลือ3 BKL เหลือ4โอกาสที่จะปิด Booyah ได้หรือเปล่าสำหรับ BKL ครับตรงนี้ ลูก้าลาก่อยไปเลย วันนี้พี่บอยครับวันนี้คุณแคนเอครับโอ้ยขอบคุณหมูเด้งครับพี่บอยขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม พี่บอยรู้ได้ไงว่าผมเป็นหมูเด้ง เอาอย่างไงดี BKL ครับตรงนี้10 elim แล้วร้านเฮาจบไปครับผมตรงนี้ เอาดิครับตรงนี้เหลือกระป๋องนะครับผม BBG นะ Reality นะครับ MJN Junior แล้วก็ BKL ครับผมมาดูว่าใครจะคว้า Booyah ครับในโดดสุดท้าย ที่เหลือสู้ๆเกมท้ายแล้วเกมท้ายแล้ว แล้วตรงนี้ซาเวดดันมาก่อนแล้วครับผมตรงนี้เอายังไงสวัสดีครับผมราพอดันเข้ามาเราเห็นด้านข้างเห็นด้านข้างตรงนี้ BBG เอายังไงดี BBG ตรงนี้ตาเคค้ำให้อยู่แล้วครับผมแล้วกระป๋องดันเข้ามาเหมือนกันแล้วตรงนี้วงมันเริ่มบีบอีกป่องดันเข้ามาแล้วโดนใบมาก่อนแล้วครับตรงนี้เอาสิครับยังไงดีครับตรงนี้แล้วเรียลิตี้จบไปด้วยแล้วครับผม MJN Junior ตรงนี้ยังไงดีบิ๊กนะโดนเคาะมาหายไปครึ่งหลอด ซาเวตเอาดีครับผมตรงนี้ BKL เรายังไงดีแล้วตะคอนม้วนออกมาครับตรงนี้อีโบลาเคาะเข้าไป ยังไงดีแล้วเจอกับ BBG BBG แล้วโดนปาระเบิดเข้ามาแล้วครับผมตรงนี้อาจเข้าไปทิ้งตรงนี้ MJ Junior กับ BKL MJ Junior กับ BKL MJ Junior กับ BKL แล้วตูนเคาะเข้าไปแล้วเก็บมาได้หนึ่งครับบิ๊กนะเคาะมาได้หนึ่งครับตรงนี้แล้วเคาะเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วตูนเคาะเข้าไปยิงเคาะเข้าไปยิงแล้ว BKL ตรงนี้เสียซาเวตไปครับตรงเคาะเข้าไปยิงเคาะเข้าไปยิงครับตรงนี้เอาเลยครับเคาะเข้าไปยิง BKL BKL ว่ายังไงเคาะเข้าไปยิงตรงนี้ยังไงแล้วไม่มีใครดาวด้วยเอาเลยครับผม MJ Junior ตรงนี้ลาเต้เคาะหัวเรามาตูนเคาะเข้ามาแล้วตูนดาวลงไปครับตรงนี้เราเคาะเก็บมาแล้วครับผมเอาเลยครับ BKL ตรงนี้จะเก็บได้ว่าแล้วลือเลย MJ Junior จบไปโอกาสที่จะปิด Booyah ของ MJ BKL Junior ครับตรงนี้ BKL ตรงนี้เอาแล้วครับ BBG จบไปด้วยแล้วตรงนี้2ทีมสุดท้ายครับผมกระป๋องเสีย3เลยครับตรงนี้แล้วเหลือค็อกเทลคนเดียวโอกาส Booyah ของ BKL มาแล้วโอกาส Booyah ของ BKL มาแล้วครับผมตรงนี้เอาสิครับผมกระป๋องชุบกลับมาได้ด้วยครับตรงนี้เอาสิครับ BKL จะเข้าเลยหรือเปล่า ยาบ้าตุยคนแรกเลย โอ้โหมันจับไม่ทันระวงนี้มันเร็วเหลือเกินครับมันเยอะเกิน เอาสิครับผมตรงนี้เราเคาะเข้าไปครับตรงนี้ลาพอสลาเชนยังไงดีโอกาสของกระป๋องจะเปิด Booyah จะปิด Booyah ได้หรือเปล่าครับหรือจะเป็น BKL แล้วปีป๋องโดนเคาะเข้ามาครับตรงนี้ดังโอโดนเคาะมาแล้วโดนไปมาโดนแล้วโดนเจาะเข้ามาค็อกเทลหายไปหนึ่งเอาดิครับกระป๋องตรงนี้หายไปแล้วตรงนี้โดนเคาะเข้ามาทีกระป๋องเหลือคนเดียวคนเดียวปีป๋องคนเดียวปีป๋องไหวหรือเปล่าปีป๋องโดนเข้ามาแล้วเรียบร้อยจบไปสำหรับโดดสุดท้าย